มากันที่ข่าวนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือข่าวของ น็อคเอาท์ ซี พี เอฟ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่ามีคิวจะได้ชิงแชมป์โลกกับทางด้านคาร์ลอส คานิซาเลสในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็อย่างที่ข่าวได้ออกไปก็คืออายืนยันแล้วแหละว่าการประชุมใหญ่ของ ดับเบิลยู บี ซี ที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยน็อกเอาท์ของเราจะได้ชกเป็นคู่เอกในรายการนี้วันที่ สี่ ธันวาคม ก็จะเป็นการชิงแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี เนาะเออกับทางด้านคาร์ลอส คานิซาเลสซึ่งล่าสุดนะครับ สื่อใหญ่อย่าง อี เอส พี เอ็น Knockout ก็เป็นสื่อของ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 ต่างชาติเนาะก็ได้แสดงความเป็นห่วงทางด้านคาร์ลอส คานิซาเลส แชมป์โลกของประเทศเวเนซุเอลาหนึ่งเดียวณเวลานี้แล้วก็เป็นแชมป์โลกที่จะว่ายังไงอะก็คือกว่าจะได้แชมป์โลกเส้นนี้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีดราม่าตามมาไม่น้อยก็คือถ้าใครจำกันได้ก็คือไฟแรกมาชิงว่างกับเพชรมณีก็เหมือนกับว่าโดนโกงไปก็ทำให้ไม่ได้แชมป์โลกแต่ว่าพอรีแมตช์กันภาคสองก็ปรากฏว่าเอาชนะน็อกทางด้านเพชรมณีไปได้ในยกที่ห้าคว้าแชมป์โลกมาครองได้ซึ่งกับการป้องกันตำแหน่งหนแรกก็จะเป็นการเจอกันกับนักชกไทยอีกซึ่ง อี เอส พี เอ็น เนี่ยก็เป็นห่วงว่าทางด้านน็อกเอาท์เนี่ยถือว่าฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วก็เป็นแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็ครองตำแหน่งมาอย่างยาวนานรวมไปถึงไฟเนี้ยก็จะเป็นการกลับกันไฟที่แล้วทางด้านคาร์ลอส คานิซาเลสได้เปรียบต่อยในบ้านแล้วก็กระชากเข็มขัดจากน็อกเอาท์คืนมาได้แต่ว่าไฟเนี้ย ทางด้านน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ เนี่ยก็ เป็นมวยค่ายเดียวกันกับทางด้านเพชรมณีเอออันนี้ก็หนึ่งอย่างละแล้วก็ครั้งนี้จะต้องเดินทางมาป้องกันตำแหน่งที่ประเทศไทยด้วย มันก็เลยทำให้หลายฝ่ายเป็นกังวลว่าอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะมีปัญหาเหมือนไฟที่ คานิซาเลสมาชิงว่างกับเพชรมณีหรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะตัดตรงนี้ไปได้นะเพราะว่าอันนี้เป็นงานประชุมใหญ่ของ ดับเบิลยู บี ซี ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรพวกนี้รวมไปถึงแชมป์โลกตัวดังๆเนี่ยก็มาร่วมงานกันเพียบก็ปัญหาเนี้ยที่ว่าจะเป็นการตัดสินค้านสายตาเนี่ยดูแล้วน่าน่าจะหมดไปแต่ส่วนหนึ่งก็ แต่ส่วนหนึ่งก็เราก็ได้เปรียบแหละในฐานะที่ต่อยในบ้านอย่างน้อยๆก็เรื่องของ การเตรียมตัวสภาพร่างกายอะไรพวกนี้มันก็ ดูดีกว่าอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราได้ต่อยในบ้านเนาะสภาพอากาศความคุ้นชินอะไรพวกนี้เราก็ดีกว่าเขาก็เป็นห่วงในเรื่องตรงนี้ด้วยซึ่ง ก็ต่างประเทศเนี่ยถ้าเขาลงทุนจริงๆอ่ะไอ้เรื่องตรงนี้มันก็ไม่ไม่เป็นปัญหามากนักถ้าเขาเดินทางมาล่วงหน้าสักสิบกว่าวันอย่างเงี้ยไอ้ปัญหาตรงนี้มันก็น่าจะถูกขจัดไปได้ก็นั่นเลยครับแต่ว่าล่าสุดสื่อบ้านเขาก็เป็นห่วงเนาะว่ามาป้องกันแชมป์โลกครั้งนี้กับทางด้าน น็อกเอาท์ ซี พี เอฟ อาจจะมีอะไรไม่คาดฝันแล้วเขาอาจจะ พลิกแพ้ทางด้านน็อกเอาท์ของเราก็เป็นไปได้ครับ